ลืมตาเช็คหน่อยซิว่าก่อนและหลังขณะที่ปองปองปอง,ปองเนี่ยรู้สึกยังไงครับมันที่ยังไม่ทำเนะี่ยมันเหมือนเยื่อหอมนะคะเยื่อหอมค่ะแต่ตอนนี้ทำไปแล้วมันเยื่อหอมมันจะมันเหมือนมีรูมองให้ชัดน่ะคะ่ะแต่ว่าไม่หมุน เป็นโม่ๆนะคะค่ะเหมือนเยื่อหอมเยื่อหอมบางอยู่ใบใหญ่ไหมใหญ่แมงมุมหรือเปล่าเยื่อหอมเป็นยังไงเยื่อหอมตาตาตามันเป็นวุ้นๆใช่ไหมยายค่ะมันแบบมองไปแล้วมันมันยังไงมันมองมองไม่ชัดนะคะมองเห็นนะจะไม่ชัดออ่าใช่เป็นเหมือนเยื่อบางๆบางอยู่ใช่ค่ะแล้วว่าตอนนี้มัน มันเยื่อบางมันอยู่อีกซี่อีกหนึ่งแล้วมันทะลุไปซี่อีกหนึ่งมันไม่หมดนะค่ะที่ได้เยื่อบางอยู่ฝั่งไหนครับมันหมดค่ะมันสองจ้ะมันสองข้างเลยสองข้างแต่มองเห็นค่ะมันเลื่อนไปแล้วเหรอแล้วตอนนี้มันเลื่อนจุดหรอมันไม่ย้ายค่ะมันเหมือนกับว่า มันเปิดเปิดไม่หมดอ่ะขยายเลติน่าค่ะแต่ okay. ถ้าสมองไม่หายขาก็เดินไม่ได้แบบนี้สมองไม่หายขาเดินไม่ได้อ๋อระบบกระสาทกี่ปีแล้วกี่ปีแล้วปีกว่าแล้วค่ะจนจะเดินไม่ได้ยัอไงจนจะเดินไม่ได้แล้วก็ไปเข้าอไปเข้าอะไรฮะที่โรงพยาบาลที่นอนเป็นชั่วโมงอ่ะเขาเรียกวอะไรคะชั่วโมง ออค่ะแล้วหมอบอกว่าสมองตีบตอนนั้นยังเดินได้อยู่ค่ะยังยังพอเดินได้เลือมันเลี้ยงไม่ได้แล้วตอนนี้ก็แล้วสามาแล้วสามมาก็เดินไม่ได้เลยเอาอมันก็ต้องดขึ้นรักษาให้มันอยู่ไงหลับตาด้วหลับตาหลับตาตาใจเล็กๆใจเล็กเยอวๆ อ่าลืมตาเช็คดูสิครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้เป็นชัดดีค่ะตอนนี้ชัดดีชัดก็เดิมชัดกว่าเมื่อกี้เหรอจ้าไม่มีอะไรบังเลยค่ะเอ้ยเอ้ยเปลือกหอมไอ้ที่บังหายไปแล้วหายไปแล้วจ้าไม่กินกอดหมอเออพูดจ้าจริงใจค่ะ จริงใจอยากให้หายจ้าจริงใจจริงใจนะไม่ได้เอาใจนะไม่ไม่ต้องเอาใจจานเพราะจานต้องการเช็คจ้ะต้องการเช็คนะครับตอนนี้ที่บางอยู่ก็หายไปแล้วค่ะแจ้งมองด้วยไก่ด้วยเยอะหอมที่ว่าไม่มีแล้วมองไก่เยอะหอมไม่มีค่ะมองได้ไก่กว่าเดิมด้วยเพราะเมื่อกี้นี้มันมันหมดไปครึ่งหนึ่งเะคะเหมือนเหลือครึ่งหนึ่งแกมากา แสดงว่าสองศาสตร์นี้มาบูรณาการเข้ากันเพราะมันเกี่ยวกับระบบอาจไม่จับตรงโซ่ออกเลให้มั้งคะพอได้ได้ไดเป็นที่เป็นกามิกเซอร์มิกเซอร์อ่าโอเคกันยาอ่าให้คะแนนเท่าไหร่เต็มร้อยเต็มร้อยเลยค่ะเต็มร้อยไปเลยโอ้โหสุดยอดเต็มร้อยเลยค่ะเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรบังเลยมันมันเหมือนกับว่าเอาผ้ามากั้นใช่ไหมคะเอามันก็มองเห็นแค่ผ้า แล้ตอนนี้ฉีกผ้าออกไปหน่อยอย่างเงี้ย oh. ทีแรกนะ <Yeah. S 2> ฉีกผ้าออกไปหน่อยหนึ่งมันก็มองเห็นเป็นทะลุไปหน่อยนึงแล้วตอนนี้มันผ้าไม่มีแล้วค่ะต <h> ้องรู้ว่าหมอฉีดเลย